ครับลุงครับสวัสดีครับลุงครับคุณลุงชื่ออะไรครับ
ชื่อ ลุงสิทธิ์ครับ
ลุงสิทธิ์นะครับวันนี้ผมมาจังหวัดพิษณุโลกก็มาต่อจากของคุณลุงลุงนะก็คือเป็นเพื่อนลุงลุงก็คือตอนเนี้ย ต้นทุเรียนของคุณลุงสิทธิ์เนี่ยก็คือดูง่ายๆฮะมันจะมีก้านไม้กวาดนะเดี๋ยวลองดูฮะทั้งสวนแล้วนะฮะดูนะครับดูนะครับแล้วก็ใบใบไม้ก่อนหน้านี้ลุงใช้ปุ๋ยอะไรมาก่อนครับ
อินทรีย์ก็เคยใช้เคมีก็เคยใช้
ครับ อย่างนี้ครับเดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรดูนะครับ การที่เกิดก้านไม้กวาดเนี่ยไม่ใช่เกิดจากการที่ว่าเขาขาดธาตุสังกะสีไม่ใช่นะอย่าเข้าใจผิดครับ เกิดจากการที่ว่าหนึ่งเราดูง่ายๆเลยฮะ ถึงก็ลุงจะใส่ปุ๋ยยังไงแต่เขาก็จะไม่กินอาหารเมื่อไม่กินอาหาร ใบก็ต้องร่วงธรรมดานี่คือมันนี่คือธรรมชาติของของของทุเรียนหรือพืชทั่วไปนะครับดังนั้นสิ่งที่ต้องแก้ก็คือหนึ่งเดี๋ยวลุงเนี่ยนี่ตอนอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้มันกี่ปีแล้วเนี่ย
สามปีสี่ปีห้าปี
ห้าปีเนี่ย
อ่ะห้าปี
มันก็อยู่มาห้าห้าปี
อ่ะเอาห้าปี ห้าปีก็สูตรเดิมฮะครั้งแรกใส่ห้ากิโลฮะพอหลังจากนั้นก็ว่าหลังวันที่ยี่สิบลุงใส่สองกิโลพอนะเติมไปแล้วลุงจากนั้นไปลุงก็เติมคือละสองกิโลสองกิโล ครบสามครั้งลุงก็เอาสีเขียวมาใส่ สักสองกิโล แล้วก็สลับไปเงี้ยใส่ยิปซัมสอง สีเขียวหนึ่งนะครับฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับดูนะฮะไอสิ่งที่มันเกิดเนี่ยอย่างเงี้ยได้ดูนะฮะดูนะครับดูง่ายๆเลยฮะใบเหลืองใบเละบางคนบอกว่าต้องไปพ่นทางใบต้องไปให้ทางเออสังสีเมื่อต้นไม้มันกินอาหารไม่ได้มันธรรมดาครับใบก็จะหลุดจะร่วงถูกต้องไหมครับลุงดังนั้นลุงไม่ต้องซีเรียสครับเดี๋ยวใส่ยิปซัม Dr.Thon เนี่ยรับรองหายย้ำนะครับต้องยิปซัม Dr.Thon ครับในท้องตลาดมีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อแต่ว่าเราทำเนี่ยช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเพราะว่านี่ผมมา จากจังหวัดชุมพรนะครับผมมาเนี่ยถือว่าลุงโทรหาผมเนี่ยผมมาถึงที่ดังนั้นลุงไม่ต้องซีเรียสผมมาถึงที่นี่นะคือจบเลยฮะดูนะครับ อันเนี้ย
ยอดไม่แตกเปลือกไม่แตกอย่างนี้
แล้ว อ่ายอกไม่แตกไหมก่อนหน้านี้ลุงลุงมันแตกดีไหม แตกดีอ่าผม
แตก เนี่ยเพิ่งมาร่วง
อ่าเขาเรียกว่าน็อก
หลัง หลังฝนเนี่ย
จากภาวะการน็อกอ่ากากน้ำตาลเพราะว่าลุงอาจจะใส่ปุ๋ยบางประเภทที่มีกากน้ำตาลเยอะ
หลัง ปุ๋ยนั่นแหละ
อ๋ออย่าไปพูด
ที่แบบบ้านตะลุ่งน่ะ
อ๋ออย่าไปเอ่ยชื่อแบรนด์เขาไม่ดีหรอกแต่ว่า คือของคุณลุงกับของคุณลุงลุงเหมือนกันคือใส่ปุ๋ยอินทรีย์ มาตลอดนะครับดังนั้นนี่นะเมื่อเขาอิ่มตัวเขาจะสั่งหยุดเลยไม่ทานอาหารคือไม่กินแล้วพอไม่กินปุ๊บก็ กระทบเลยนะดังนั้นเนี่ยหลายท่านมองว่า เวลาทุเรียนเป็นอย่างนี้ต้องปรับค่า พี เอช นะครับผมถามว่าผมถามคุณตรงๆฮะให้คุณปรับค่า พี เอช เนี่ยผมต่อให้คุณปรับร้อยครั้งในเมื่อมันทานอาหารไม่ได้ก็มีประโยชน์ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับพี่น้องเกษตรกรครับต้องทำให้ทุเรียนเนี่ยกินอาหารให้ได้ก่อนถูกต้องไหมครับดังนั้นโอเคลุงเดี๋ยวเดินดูกันไปนี่ไปดูดูไปนี่ครับลุงเขา น่ารักมากเลยนี่มานี่ผมก็โอ้โห เดี๋ยวผมดีใจนะลุงให้ผมเป็นเป็นลูกเป็นหลานลุงนะนะลุงนะไม่ไรผมนะลุงนะอ่ะ
อืม ได้ ผมผม ผมก็ขอบคุณด็อกเตอร์มากที่มา
ครับครับ
ก็บอกว่าเวลาโทรหาเราอยากให้หมา
อุตส่าห์มา
ครับครับได้ได้
หาให้หมาในสวนเนี่ยมาดูที่
ได้ได้ดูดูนะครับ
ดูเราถึงจะแก้ไขถูกไง
นี่นะครับลุงนี่ของลุงนี่นะอย่างเงี้ยดูภาวะ
เนี่ย เนี่ยต้นเนี้ย
อ่าเมื่อก่อนงาม
หกเจ็ดปีแล้วเนี่ย
อ่าเมื่อก่อนงามนะ
เจ็ดปีแล้วมั้งอ่ะ
แล้วก่อนหน้านี้งามไหมลุง
งาม
อ่าเดี๋ยวอธิบายง่ายๆนะครับ
ยังอยู่
อ่า
ในภาวะที่ช็อก
แล้ว เพิ่งจะมาเริ่มฟื้นหน่อยๆจะฟื้นหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ่า ไม่เป็นไรลุงผมอธิบายอย่างนี้ เดี๋ยวลุงดูว่าเป็นที่ผมพูดเปล่า การที่พี่น้องเกษตรกรใช้ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยอินทรีย์เคมีก็แล้วแต่ที่มีส่วนกากผสมกากน้ำตาลช่วงแรกๆจะงามใบใหญ่ๆเขียวถูกต้องไหมครับลุงลุงมาเชิญทางนี้เดี๋ยวจะได้คุยสนับ ก่อนหน้านี้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ใบใหญ่ๆถูกต้องไหมครับใบกว้าง แต่สิ่งที่ลุงเห็นก็คือมันจะเป็นด่างๆถูกต้องไหมครับ แล้วหลังจากงามแล้วพี่น้องแต่กรฟังให้ดีนะฮะหลังจากงามแล้วปุ๊บนี่นะ บทเขาจะตายเขาจะยืนตายเลยถูกต้องไหมครับลุง
ใช่ใช่
บทจะหยุดมันก็หยุด
หยุดเลยอ่านี่หยุด
หยุดไม่ไม่โตไม่แตกเนี่ย
อ่าไม่ต่ออ่า
ไม่ค่อยแตก
นี่คืออ่าเขาเรียกว่าภาวะช็อกจากกากน้ำตาลเขาจะหยุดสั่งไม่กินอาหาร นะครับนี่นี่คือเรื่องสาระสำคัญนะบางคนบอกว่ามันขาดไอ้สังกะสงสังกะสีไม่เกี่ยวกับสังกะสีไม่เกี่ยวกับค่า พี เอช ของดินครับ นะครับคืออย่างนี้ฮะลองสังเกตดูว่าเดี๋ยวลุงนี้ก่อนผมว่าลุงไม่ต้องวัดค่า พี เอช แต่จริงไม่ต้องวัดไหม หลักของมันทางวิชาการต้องวัดแต่ผมถามคำถามลุงนิดนึง ในป่าในดงนี่มีใครใส่ใส่อะไรไหมทำเป็นเขียว
บางคนก็ว่าต้องใช้กากน้ำตาลช่วยเนี่ยเราก็
ฮะ ไม่ได้ครับ
มันมันถึงจะโตไวอย่างเงี้ยเอา
ไม่ได้ไม่ได้คืออย่างเงี้ย
เราก็เรียกว่าชาวสวนเนี่ย
คืออย่างงี้ครับ กากน้ำตาลเนี่ยเขาจะไม่ชอบ มีมีมีสามอย่างนะอันแรกอันดับหนึ่งก็คือทุเรียนอันดับสองก็คือมะละกออันดับสามก็คือกล้วยดังนั้นลุงอย่างนี้ก่อนนะ ในภาวะที่ลุงใส่ถ้าเป็นกล้วยกับใบมันจะไม่ไหม้ออกไม่ไหม้ ถ้าทุเรียนมาใช้ไปเป็นงามจริงตอนหลังก็ใบเริ่มเหลืองเริ่มมาแล้วดังนั้นอย่างนี้กรณีอย่างนี้ครับเขาเรียกเขาไม่ไหว ไม่ไหวปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงใบนี่มันยาวแล้วแต่ว่าคือเขาเรียกว่าขาดแมกนีเซียมแล้วก็แคลเซียม
ใบกรอบด้วยฮะ
ใบมันกรอบดังนั้นเดี๋ยวลุงลุงพอลุงใส่ยิบซ้ำนะลุงใส่ยิบซ้ำปุ๊บเนี่ยลุงเอาฟรีน้ำเลยตบน้ำเลยยิบซ้ำเนี่ยคือข้อสำคัญของผมเนี่ยยิบซ้ำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บสเปรย์น้ำลงเลยนะครับ หลังจากนั้นลุงใช้ครบสามเดือนไส้เดือนมาเต็มหมดแล้ว นะครับไม่ต้องลองทดลองว่าไม่ต้องตรวจค่า พี เอช ดูน่าจะเป็นผมว่าไหม เพราะว่าบางคนไม่เข้าใจอ่ะลุงไปโดนต่อไปลุง
อืม อันนี้สองปี
อ่าสองปีนี่
ปีสองเนี่ยปีสอง
อ่าอ่าอ่า ดูนะครับนี่นะครับ
เนี่ยมันโทรมมาเพิ่งจะเริ่มแตกยอดหน่อยๆเลยเนี่ย
ครับ แต่ลองสังเกตดูนะฮะ
มันโทรมเพราะไอ้ ผมใส่ปุ๋ยอินทรีย์ผมใส่ปุ๋ยอินทรีย์
บัญชี
ช่วง ก่อน หลังหลังมันออกดอก
ครับ
เนี่ยผมใส่
นี่เนี่ยดูดูผลนะที่ลุงบอกว่าเมื่อกี้ใส่ลุงเข้ามาตรงนี้ใกล้ๆผมจะบอกอธิบายได้ง่ายฮะลุงฮะอันนี้ฮะ ปุ๋ยอินทรีย์ฮะเป็นสิ่งสำคัญนะครับเป็นสิ่งสำคัญกับต้นไม้ บางประเภทแต่บางประเภทก็ใช้ไม่ได้ลุงรู้ว่า ลุงจะใส่ยังไงแล้วแต่นะใบก็จะเป็นจุดด่างๆเหลืองๆเห็นไหมลุงเห็นไหม
ใบจะหงิกๆหน่อย
อ่าหงิกๆแล้วก็แล้วดูนะถึงออกมาออกใบใหม่ก็เหมือนกันแต่ต้องมี เห็นนะสีออกไม่เข้มข้น ดังนั้นนี่นะฮะ
ๆใบจะไม่สมส่วนด้วยครับ
อ่าใบมันจะไม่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 โอเคดังนั้นลุงจะใส่ปุ๋ยยังไงแล้วแต่ลุงนึกก่อนถ้าภาพก่อน เมื่อต้นทุเรียนร่างกายไม่พร้อม ลุงจะใส่อะไรมันไม่กิน ต่อให้ลุงปรับค่า พี เอช ให้ดีใส่ไปอีกก็ไม่กินเพราะเขากินไม่ได้นั่นคือลุงเคยสังเกตไหม
นั่นแหละ
อ่าใส่ใส่แล้วก็ไม่ไม่กินอ่าไม่กิน
อยู่เฉย
ไม่ใช่
อ่า
อยู่อย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็พยายามสังเกตนะที่ว่าดูของเขาน่ะ
เฉย
ครับ
แล้วดูของด็อกเตอร์ที่ไปดูของป้าคนนั้นที่ของเขาใบทำไมถึงใหญ่สวยและยาว
ครับ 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 ครับ
เวลาแต่เราทำไม่ได้อย่างเขาไงเรายังว่าเอ๊ะถึงอยากว่าอยากให้ด็อกเตอร์มาด้วยตัวเองไงนะให้คำแนะนำนี่
ครับ อ่าได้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  นะครับได้ได้งั้นก็คือขั้นแรกเลยของลุงเนี่ยคือดินมันมันมีปัญหาไม่เป็นไรแต่ว่าผมไม่ได้เน้นเรื่องการปรับค่า พี เอช ผมเน้นว่าเราให้อาหารพืชก่อน เราคิดง่ายๆสมมติลุงบอกว่าปรับค่า พี เอช อย่างนี้แล้วพืชกินอาหารไม่ได้คือจบถูกต้องไหมครับดังนั้นเน้นเลยฮะเดี๋ยวลุงนี่หายหมดครับผมรับประกันฮะของของคุณผู้ใหญ่สมพงษ์เนี่ยโอ้โหเละโอ้โหเยอะเยอะกว่านี้เยอะเขามีก้านไม้กวาดแบบแห้งเลยฮะเยอะเยอะนะครับหายครับพี่น้องก่อนครับนี่ผมเนี่ยวันนี้ฝากเป็นหลานลุงเลยนะเดี๋ยวมาบ่อยๆ
อืม อ่า
นะมาบ่อยๆลุงมีอะไรโทรหาเลยนะผมไปทุกที่นะไปทุกที่พี่น้องก่อนฝากฝากนะไปทุกที่นะเดี๋ยวหายครับหายหายหาย แล้วก็ไม่ต้องเนี่ยถ้าใช้ยิปซัม Dr.Thon เนี่ยไม่ต้องไปพ่นทางใบไม่ต้องให้พวกสังกะสีคนต้องไม่ต้องอะมันอยู่ในตัวมันเองหมดแล้วจบ
อ๋อ
กระบวนการเลยไม่ต้องมาฉีดอะไรแล้วเอาแบบง่ายๆเลย
แล้วไอ้ต้นใหญ่ๆพร้อมที่จะติดลูกนี่
ใส่ได้เลยครับ
ต้อง ฉีดไอ้ฮอร์โมนช่วยไหม
คืออย่างนี้อย่างนี้ฮะฮอร์โมนนี่นะไม่ต้องไม่ต้องฮะ
เวลาก่อนก่อนออกดอกอะ
ไม่จำเป็นฮะไม่จำเป็น
อ๋อ
คืออย่างนี้ก่อน
ไม่
ไม่จำเป็นอย่างนี้ลุงอธิบายก่อน อ่ะดูต้นนี้ฮะอันนี้กี่ปี ลุงมันฝั่งนี้ลุงมันกับผม
เจ็ดแปดปีมั้ง
อ่ะเจ็ดแปดปีอ่ะ
เนาะ
ลุงมีลูกยังมีลูกยัง
ดีแล้ว
อ่ะมีแล้วเอางี้ก่อน
ปีนี้ไม่ติด
เอางี้ บางทีเนี่ยนะผมก็ไม่เข้าใจนะ ผมถามลุงนิดนึงผมอายุเป็นรุ่นรุ่นรุ่นหลานนะ ในป่าเนี่ยที่มีพวกผลไม้ต่างๆมีใครไปฉีดฮอร์โมนไหม ไม่มี
ไม่มี
อ่า ลุงทำให้มันต้นมันแข็งแรงให้ต้นมันแข็งแรง ใบใหญ่ๆหนาๆแล้วก็ให้อย่าให้ให้มันเขียว
ก็เนี่ยครับเรา
เมื่อต้นมันเขียวมันก็จะสังเคราะห์ได้เอง
เพราะว่าเรายังทำใบใหญ่อย่างเขาไม่ค่อยได้
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมารอบนี้ผมทำให้
ที่ที่ที่ไปดูคลิป ที่ดูคลิปของด็อกเตอร์น่ะที่ไปดูแต่ละเจ้าน่ะ
อ่า อ่า ได้ได้ได้ดีดูดูนะครับเนี่ยนี่เขาเรียกว่า
มันตายนะผมตัดทิ้งเลยนะ
ตายใช่ไหมอ่าไม่ตายอ่ะดูไม่เป็นไรพี่น้องครับเนี่ย
มันตาย
ต้นจะแข็งแรงกว่านี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนนี้คือมันคือเรื่องมัน
ถ้าได้ใช้
จะพูดยังไงเนี่ยมันมันเริ่มมันแห้งอ่ามันจะไม่ชุ่มชื้นเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงได้ยิปซัมไปใส่ทุกเดือนทุกเดือนมันจะชุ่มชื้นเองแล้วก็ตามด้วยตัวสีสีเขียวผม
มันแห้ง
เขียว
อ่ะอ่าสีเขียวผม
ใส่สองครั้งสามครั้ง
อ่าใส่ไปก็คือใส่สองครั้งแล้วไปเติมสีเขียวครั้งหนึ่งอ่าครับ
ตรงนี้มันถึงมีลูกก็ใส่ไปได้เรื่อยตลอด
ตลอดครับยิ่งใส่ตอนมีลูก
เรา
คั่วยิ่งเหนียว
ก็นั่นแหละเราถึงว่ายังไม่ได้ถามเมื่อกี้ว่าช่วงมีลูกอ่ะ
นะ ครับ ครับแล้ว ไม่มีหาไม่มีกระมันหนามแดงไม่มีแล้วรสชาติจะอร่อย
สีสวยนี่มันเกี่ยวกับไอ้
มันมีกรดอะมิโนอย่างนี้ก่อนอธิบายก่อนนะลุงอธิบายอธิบายทุกคลิปเลยกันนะครับ ยิปซัม มีกำมะถันอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กำมะถันมีองค์ประกอบในการสร้างกรดอะมิโน
อืม
กรดอะมิโนไปสร้างคลอโรฟิลล์ คลอโรฟิลล์ก็ไปสร้างโปรตีนมันเลี้ยงลำต้นแต่ ในแมกในที่มีแมกนีเซียมนี่คืออยู่ในคลอโรฟิลล์โครงสร้างของของ ของอ่าคลอโรฟิลล์จะมีแมกนีเซียมอยู่ตรงกลางดังนั้นลุงไม่จำเป็นต้องไปฉีดพ่นอะไร
อะไร
จบเลย
บางทีเราดูว่าต้องฉีดเร่งเนื้อเร่งสีเร่ง
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นไม่จำเป็นนั่นก็คือมันขายของ
แต่ว่าบางทีซื้อมาเนี่ย
ใช่ เชียร์ให้ขายของอะ
ชุดละพันเนี่ยโอ้โห
อ่ะ
อืม
แต่ละอย่างเนี่ย
แต่กรรม
อ้าว
พันขึ้นทั้งนั้นอ่ะ
กรรมฐานนี่มันช่วยให้สีสี
ใช่
ถูกต้องครับ
อ๋อมันช่วยสีใช่ไหม
อ่ะคือกำมะถันนี่คือป้องกันแมลงได้ด้วยแล้วก็คืออย่างนี้กำมะถันคือเบื้องต้นก่อนกำมะถันคือเบื้องต้นก่อนนะครับกำมะถันคือ องค์ประกอบ ในการ สร้างกรดอะมิโน นะครับกรดอะมิโนก็ไปสร้างสังเคราะห์ไปสร้างไอ้คลอโรฟิลล์คลอโรฟิลล์ก็ไปสร้างโปรตีนมาเลี้ยงต้นไม้ ไอ้นี่เราไม่รู้เราไปอัดใส่นู่นใส่นี่พ่นนั่นพ่นนี่
อืม
มั่วมาแล้วต้นไม้มันไม่รับแล้วไม่รับแล้วดังนั้นลุง เราทำเราทำเนี่ยคือเราทดลองมาแล้วดังนั้นไม่ต้องมาฉีดพ่นอะไร
ใช่ พอเราซื้อแต่ละอย่างกันอย่างน้อยก็ต้องพันหนึ่งพัน
อ่า
อ่า
หนึ่งเนี่ย
อ่าอ่า
ครับ
เราก็
ลุงผมผมไม่มี
ต้นทุนมันสูงอ่ะ
อ่าอ่า
ยาฆ่าแมลงก็แพงด้วยเดี๋ยวนี้
อ่า
อ่าเอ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 างี้นะลุงนะฝากไปนั่งกันก่อนนะ
แพงกันนั่นแหละ
ถ้าเราใส่ยิปซัมทุกเดือนทุกเดือนนะทางของคนอื่นไม่รู้นะคนบอกว่าใส่ครั้งเดียวไม่ใช่นะลุงใส่ทุกเดือนนะก็สามารถไปบำรุงต้นให้มันสมบูรณ์กำมะถัน ใส่ไปปั๊บเอาเอากำมะถันก่อนนะเริ่มต้นกำมะถัน ไปสร้างกรดอะมิโนกรดอะมิโนไปสร้าง คลอโรฟิลล์พูดย้ำๆอย่างเงี้ยคลอโรฟิลล์ก็ไปสร้างโปรตีนแค่นี้เองมีแค่นี้ที่เหลือต้องทำอะไรมาแล้ว แต่บางคนมาขายนู่นฉีดนี่ <laughs> ชาวบ้านเกษตรกรจะตายมาแล้วเพราะอะไรปะ พอบอกดี
แต่ ก็ต้องซื้อนะดีก็ต้องซื้อนะ
ซื้ออีกอ่านี่นี่ประเด็นสำคัญนะ แล้วทำผิดหมดฮะผมไปทุกสวนเพราะอะไรปะอะไรมันอยู่ดีมันให้ฮอร์โมนให้อะไรของมันนะไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะไม่งั้นในป่านะ
แล้วยังว่าอย่างทุเรียนป่าเนี่ยเขาก็ไม่ได้ฉีดอะไรนะบนเขาอะอย่างเขาปลูกบนเขาเนี่ยเรา
ไม่มี อ่า ไม่ได้ฉีดอะไร เออ
ครับ
ก็ไม่เข้าใจ
ธรรมชาติของมันไง
ไม่ต้องรอมันแตกใบใช่ไหมใส่ไอ้ตรงเนี้ย
ใส่ได้เลยลุงใส่ไปอ่าตามกำหนดใส่เลยกำหนดใส่เลยใส่กำหนดเลยไม่เป็นไรเพราะมันเสริมว่ามันมันธรรมชาติของมันว่ามันพร้อมอ่ะมันก็จะมีดอกมีลูกของมันเองมันไม่ใช่มัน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 เลอะเทอะบางทีเรา
ใส่ตามกำหนดแล้วใส่เลย ถามให้ละเอียดหน่อย
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุงโทรหาผมได้เลยเดี๋ยวผมขอเบอร์ไว้ผมงานดีด้วยนี่ไงนี่ไงดูเนี่ย
ใบไหม้
เนี่ยใบไหม้
ไฟใบไหม้
ใบไม้เนี่ยเดี๋ยวลุง
ตอนแรกไม่ไหม้นะเนี่ยพอใส่ไอ้
ครับ ไอ้ตัวไหน
อินทรีย์น่ะ
อ่าฮะนั่นแหละคืออย่างนี้
เนี่ย
ภาวะเขาไม่
น้าใส่อินทรีย์ พอหลังจากนั้น
อืม
อ้าวใบไหม้
คืออย่างนี้
อ่า
คือเกษตรกรเนี่ยผมฝากนะทั้งประเทศเนี่ยผมพูดกล้าพูดเลยนะบางคนไปใส่หกสามสามสิบสองสามสิบเอ่อสิบสองสามสามเก้าสามสาม หรืออะไรแล้วแต่ที่เป็นอินทรีย์เคมีและอินทรีย์หรือเป็นอินทรีย์ ที่ปรับสภาพดินอะไรแต่ที่ปั้นด้วยเม็ดสีดำๆนะฮะมีกากน้ำตาลทั้งนั้นแหละครับใส่แล้วคือคุณไปคิดดูนะลองพูดลองคิดที่ผมพูดเนี่ยลองคิดดูว่ามีไหมใส่อินทรีย์งามใบงามมากพอถึงบทจะตายมันจะไปแล้วมันบอกลงแล้วกูไม่ไปไปแล้ว
จะไปไปเลยอะ
สังเกตไหมไปเลยมันจะ
โอเคถ้าไปไปเลยไม่ค่อย
ไปเลยนั่นแหละคือนั่นแหละคือปัญหา
ใช่ครับยื้อไม่ทัน
ไม่ค่อยอยากจะฟื้นถ้าเราได้
อ่า อ่าอ่าอ่านั่นแหละเนี่ย
ใช่
โสมแล้ว
แต่ของลุงเนี่ยมันยังทันอยู่มันยังทันอยู่แต่ถ้าลุง
ครับใบไหม้นะฮะ
เพราะเราเคยเจอมาแล้วนะ
แต่ถ้าลุงจะใช้พวกไอ้อินทรีย์วิธีง่ายๆก็คือเอาอินทรีย์สองไอ้นุ่นหนึ่งมาผสมนี้ได้ไปฆ่าได้แต่ไม่เป็นไรอย่าไปใช้
เพราะเพราะว่าเราไม่เน้นอินทรีย์อยู่แล้วเพราะเราไม่เน้นอินทรีย์
ไม่ใช้แล้วเดี๋ยวไม่ใช้แล้ว
ครับ
เคมีไง
ครับครับ นี่ดูนะครับนี่มาของสวนเนี่ยโอ้โหมาสวนคุณลุง ผมก็จำชื่อคุณลุงไม่ได้ลุง
ลุงสิทธิ์
ลุงสิทธิ์
สิทธิ์โอ้โหผมคือแหมเพิ่งมาถึงเดี๋ยวต้องไปผมไปพะเยาอย่างเงี้ยมีลุงก็รออยู่
เหรอ
หลายคิวเลยครับ
ที่พะเยาคนนึงหลายคิวอะคิวเยอะมาก
อ่าที่
ไปมาแล้วครับโทรหาแล้วครับไม่
ที่จันทร์ก็โทรมาเมื่อกี้
พะเยาเขาปลูกอะไร
ครับ ก็ทุเรียนเหมือนกัน
ทุเรียนเหมือนกัน
เมื่อกี้โทรไปลองระนองให้โทรมาหาคนชื่อเอ่อชื่อโก้โทรมาหาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเดี๋ยวก็ไปฮะเพราะเขาเขาปัญหาเยอะ
ระนองนี่มันอยู่เลยชุมพรไปใช่ไหม
เลยเลยเลยครับเลยครับ
ใช่ครับ
อ่า
เลยครับนี่ครับดูครับเนี่ยภาวะเดียวกันนะฮะไม่ใช่
เนี่ย
ไม่ใช่ขาดสังกะสีไม่เกี่ยวสังกะสีครับเพราะเขาเขาไม่สามารถสังเคราะห์ได้เขาเขาสังเคราะห์ไม่ได้
เออ ผมฉีดหลายหนแล้วเนี่ยสังสี
ครับ ไม่ฉีดหลายหนแล้วทำไมไม่หายอ่ะผมถาม
ต้องนั่นน่ะสิ
อ้าว
อ่าครับ
อ้าว
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า มันไม่เกี่ยวเนี่ยเอาผมถามลุงว่ากระป๋องเท่าไหร่ไอ้ไอ้ขวดเท่าไหร่สังกะสีอ่ะ
ก็หลายร้อยเหมือนกัน
ลุงลุงมาใกล้มาใกล้ผมนี่นี่พี่น้องครับ
หลายร้อยเหมือนกัน
พี่น้องครับลุงเขาเขาได้ข้อมูลว่าขาดสังกะสีครับ
อืมมีคนบอกว่าขาดสังกะสีฉีดไปฮะ
ปรากฏว่า พ่นไปกี่กี่รอบแล้ว <laughs> หลายรอบแล้วมันไม่เกี่ยวหรอกครับคือบางทีเนี่ยนะ
อืม ก็อยากจะขายของ
ขายของก็ขายไปแต่ว่า
ก็นี่แหละเขาก็แนะนำผมใช้นะสังกะสีแต่ผมก็ไม่เคยใช้สักที
อืม
อ้าวผมถาม
ครับ
ลุงฉีดกี่รอบสองรอบสามรอบหายไหมไม่หาย
ประมาณนั้น
กี่รอบสองรอบ
สองรอบ
อ่าสองรอบหายไหมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อ่า
หมดไปตั้งสองขวด
อ่าสองขวดเท่าไหร่
สองขวดลิตร
อืม
อ่าสองขวดเท่าไหร่
สองขวดก็โหล่อไปห้าหกร้อยบาทหกหกร้อยจุดเจ็ดร้อยวะน่ะ
ต่อขวดเหรอหรือสองขวด
สองขวดรวมกัน
อ่าผมถามดูฮะ อ่ะนี่ลุงไปหมดไปเจ็ดร้อยบาทนะแล้วก็ไม่ได้ผลด้วยฉีดสองครั้ง คือ คือต่อไป <laughs> ผมบอกให้บางบางบางรายบางคนเนี่ยไปฟังนักวิชาการบางคนเขาไม่ได้ เป็นนักวิชาการผมก็เป็นแต่ว่าไม่เคยทำงานแต่ผมออกหน้างานดูเป็นยังไงหนึ่งสองสามต้องแก้ปัญหายังไงมันจะมานั่งเทียนเขียน
นั่นแหละเราถึงบอกว่าอยากให้มา
ครับ
แนะนำด้วยตัว
ยอมเหนื่อย
ได้ได้ยอมเหนื่อย
เองอย่างเงี้ย
ครับ
ยอมเหนื่อยเพราะมัน
ครับ
เรา
มีความสุขไหม
อันนี้นะ นี่โอ้ลุง มีความสุขมาก
อืม
อย่างน้อยผมได้ลุงคนนี้ได้พ่อคนนี้เอางี้ก่อน
มันมีความสุข
อ่า
อ่ามีความสุขเท่าไหร่บ้าง
เราลุยปัญหาหน้างานจริง
เพราะว่าด็อกเตอร์มาหาผมผมก็มีความสุข
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
เออเนี่ยผมผมถึงอยากก็อยากให้มาหาไง
โอเคผมเป็นหลานเป็นลูกเป็นหลานแล้วกันเดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างนี้ครับ
ครับ
ผมยืนยันเหมือนเดิมครับต้นไม้ที่มีปัญหาที่เป็นก้านไม้กวาดแบบนี้ไม่ใช่เกิดเรื่องสังสีเพราะลุงยืนยันแล้วลุงฉีดมาสองรอบ
สองรอบสามรอบแล้วมั้งเนี่ย
ไม่เป็นผลนะครับ ไม่เป็นผลครับ
ปีกายก็ฉีดปีนี้ก็ฉีด
ใช่ ถ้าเราทำยังไงแล้วแต่นะปรุงแต่งอาหารให้เขากินครบที่เขาต้องการ <coughs> จะไม่มีภาวะอย่างนี้เกิดขึ้นผมยืนยันเหมือนเดิมดังนั้น ยิปซัม Dr.Thon ทั้งทุกสูตรตอบโจทย์แล้วผมไม่ได้หลอกลวงชาวบ้านผมผมถามลุงนะผมถามตรงๆนะผมขับรถมาเนี่ยคันมันไปกลับสองคันเนี่ยหมื่นหนึ่งผมผมคุ้มไหม ผมมาด้วยใจนะเข้าใจไหม
อืม
ถ้าขายเนี่ยผมจะได้ตังค์ไหมแต่ถามมีคนถามว่าเฮ้ยอะไรของมึงอะมานี่ไปกลับน้ำมันสองคันอ่ะหมื่นหนึ่งผมได้กำไรเท่าไหร่
เข้าใจ
เรามาด้วยใจมาช่วยเกษตรกรดังนั้นฝากพี่น้องกรครับอย่าหลงประเด็นนะอย่าหลงทางอย่าหลงทิศนะครับเราไม่ได้มันขายของเราเน้นว่าเนี่ยผมพูดเลยชัดเจนว่าไม่ใช่หรอกเนี่ยที่บอกว่าขาดไอ้สังกะสงสีนี่พ่นไปสองรอบเหมือนเดิมอะเดี๋ยวคุณใช้ยิปซัม Dr.Thon ผมจะมาเยี่ยมอีก เดือนหน้าอ่าแล้วลุงไม่ต้องกลัวว่า
ไม่ใช่ถ้าผ่านมาก็มาแวะได้เป็นไรเพราะอยู่บ้านกันตลอดเลย
ได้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 ลุงสิทธิ์ได้ครับนี่ครับพี่น้องเกษตรกรครับให้ดูฮะทั้งสวนนะฉีดสังกะสีฮะ มันก็เหลืองเหมือนเดิมฮะคุณจะไปนั่นฮะเราเราผมวิเคราะห์ผมทำงานเนี่ยผมจะรู้เลยว่ามันขาดอะไรมันเป็นอะไรนะเราก็เติมให้มันให้มันได้ฮะดูนะครับนี่ดู ดูครับดูฮะเนี่ย ถ้าโปร่งแสงให้ดูแสงนี่เลยมันจะโปร่งเห็นไหมเห็นไหมข้างในเนี่ยมันจะทึบเห็นไหมมันจะโปร่งเห็นไหม
ต้นนี้ก็
นี่ก็คือเขา
อายุเท่ากันนะเนี่ยเจ็ดปีแปดปีเพราะว่า
อ่าฮะ ครับเดี๋ยวลุงแก้ด้วยยิปซัม
มันตายหมด
ไม่ต้องฉีดพ่นทางใบไม่ต้องให้สังกะสี
ใบจะกรอบๆไปหน่อย
อ่ามันไม่ต้องไม่ต้องครับคือถ้ามันกินสมบูรณ์แข็งแรงไม่ต้อง
อารมณ์เหมือนเรากินอาหารครบห้าหมู่แล้วครับแล้วร่างกายเราจะแข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อ่าครบอ่า อ่าแข็งแรงเองฮะ
ตอนนี้มันแตกใหม่ๆนะ
ฮะ
บางทีกรอบเนี่ยเรายัง
ใบสวยนะ
อ่าฮะ
ใบสวยพออยู่ๆมามันเป็นอย่างเงี้ย
ถูกต้องถูกต้องอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อไปลุงพอลุงเติมลุงก็โทรหาผมเอาไลน์ผมไว้แล้วโทรแล้วก็ดูผมจะมาทุกที่ไปทุกที่ลุงขอให้บอกนะงั้นวันนี้ขอบคุณมากครับลุงนะผมก็ Dr.Thon นะทุกที่ไปทุกที่นะแล้วเราก็ให้ความรู้นะครับไม่ได้เน้นขายของนะครับเราเล่นให้ความรู้แล้วก็ฝากพี่น้องกันก็ได้ เกษตรกรทุกรายที่เลือกทุเรียนนะครับ อย่าหลงประเด็นทำยังไงลดต้นทุนคำว่าลดต้นทุนเนี่ยสมมติเราใส่ต้นทางเนี้ยถ้าต้นละโลก็เดือนละสิบบาท บวกสีเขียวโลละสิบสี่ครึ่งกิโลก็เจ็ดบาท
อันนี้
ไม่เกินสิบเจ็ดบาทต่อต้น
อันนี้ครั้งแรกห้าโลเนาะ
ห้าโลห้าใส่ห้าโลอะไรเลยนั้นโลโลโลไปฝากด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณลุงสิทธิ์มากขอบคุณลุงมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ห้าโลพอ ครับครับ ครับครับขอบคุณครับ